สระเอเรียนรู้ชั้นป หนึ่ง ต้องคำนึงการอ่านและการเขียน ขั้นพื้นฐานขั้นแรกต้องพากเพียร เป็นนักเรียนอ่านเขียนทุกถ้อยคำ ภาษาไทยของเราเฝ้ารักษา จงนำพาสืบสานให้ลูกหลาน อ่านออกเขียนได้ยิ่งยืนนาน ภาษาไทยคู่บ้านชั่วนิรันดร์ เรียนท่านคณะกรรมการ การขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดาสิงห์สาว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ เข้ารับราชการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองบ่อ พรพิทยาประชานุสรณ์ ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ดิฉันขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ด้านบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่เจ็ด ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ นายสงกรานต์นามอาสา โดยมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา แปด คน และมีผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน สภาพปัญหาที่พบ คือ การอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จากการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และการออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน พบว่านักเรียนมีปัญหาด้านการจดจำพยัญชนะและสระ รวมทั้งนักเรียนบางคนกล้ามเนื้อมือยังไม่แข็งแรง และเขียนกลับด้าน หรือสลับตัวอักษร เช่น เขียนมอม้าเป็นนอหนู เขียนสระผิดตำแหน่ง รวมถึงการจับดินสอไม่ถูกวิธี ซึ่งส่งผลต่อการเขียนของนักเรียนทั้งสิ้น และนักเรียนร้อยละ แปดสิบ อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งจะใช้ภาษาถิ่นส่วนมาก เช่น ในภาคอีสาน เวลาอ่านออกเสียงสะกดคำ ไม่ตรงตามมาตรฐานภาษาไทยกลาง ปู่ย่าตายาย บางท่านอาจจะอ่านหนังสือไม่ออก จึงไม่สามารถแนะนำหรือสอนการบ้านให้กับนักเรียนได้เต็มที่ ปัญหาเหล่านี้ส่งผลต่อการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จากสภาพปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้ดิฉันได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบ Active Learning เน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า อี เพื่อสร้างแรงจูงใจและความสนใจ เน้นให้นักเรียนได้ลงมือทำ เข้าใจความรู้ด้วยตนเอง และขยายความรู้ เชื่อมโยงประเมินพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง การทำกิจกรรมอย่างหลากหลาย และสนุกสนาน จะทำให้นักเรียนเกิดความรู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยขั้นที่ หนึ่ง การสร้างความสนใจ engagement ขั้นนี้คุณครูจะกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสงสัยและความสนใจ การเชื่อมโยงความรู้เดิมเข้ากับเนื้อหาใหม่ โดยคุณครูและนักเรียนจะกล่าวคำทักทายกันด้วยเพลงสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน และเพลงชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ต่อด้วยเพลงระบำชาวเกาะ เพื่อเตรียมความพร้อมวอร์มร่างกายก่อนเรียน และการเชื่อมโยงความรู้เดิม คุณครูจะทบทวนด้วยการเปิดวิดีโอเพลงสระเอ โดยให้นักเรียนร้องและเต้นไปพร้อมกัน จากนั้นคุณครูจะถามนักเรียนว่าสระเอ จะเขียนไว้ด้านไหนของพยัญชนะไทย แล้วให้นักเรียนตอบ ซึ่งสระเอ จะเขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะไทย และถามคำถามกับนักเรียนต่อว่า ในเนื้อเพลงมีคำใดบ้างที่ประสมด้วยสระเอ แล้วให้นักเรียนตอบคำถาม ซึ่งแนวคำตอบในเนื้อเพลงจะมีคำว่าเอ ขาเป๋ ตังเก ทะเล ตังเม ลิเก ฮาเฮ จ๊ะเอ๋ แล้วคุณครูจะแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้กับนักเรียนว่า วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสระเอ การอ่านและการเขียนคำสระเอ ขั้นที่ สอง การสำรวจและค้นคว้า exploration เป็นขั้นตอนที่นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติค้นคว้า หรือทดลองเพื่อรวบรวมข้อมูลหาคำตอบด้วยตนเอง ขั้นนี้คุณครูจะติดกลอนสระเอเรื่องตาเขกับตาขำหน้ากระดาน พร้อมอ่านให้นักเรียนฟังช้าๆ และให้นักเรียนอ่านตาม และอ่านเองพร้อมกันหนึ่งรอบ คุณครูถามนักเรียนว่า ในบทกลอนมีคำใดบ้างที่ผสมด้วยสระเอ แล้วให้นักเรียนเล่นเกมพยัญชนะอยู่ไหน เพื่อค้นคว้าทดลองหาคำตอบด้วยตนเอง เอาพยัญชนะมาผสมสระเอหน้ากระดาน แล้วฝึกสะกดคำ พร้อมให้เพื่อนๆอ่านสะกดคำพร้อมกัน ทำแบบนี้จนครบทุกคน ขั้นที่ สาม การอธิบายและลงข้อสรุป explanation เป็นขั้นที่นักเรียนจะนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมาวิเคราะห์แปลผล และสรุปเป็นองค์ความรู้ของตนเอง หรือแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนร่วมชั้น ขั้นนี้คุณครูมีเกมให้นักเรียนเล่น โดยการให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สี่ คน ตั้งชื่อกลุ่ม เกมนี้จะให้ตัวแทนกลุ่มออกมาอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอ ด้วยวงล้อหมุน ใครกดกระดิ่งได้ก่อน คนนั้นจะได้อ่านก่อนและอ่านถูกต้อง จะได้รับดาวไปหนึ่งดวง จากนั้นให้นักเรียนทุกคนอ่านสะกดคำพร้อมกัน ทำแบบนี้ครบทุกคนในกลุ่มและครบทุกคำที่คุณครูกำหนดให้ ขั้นที่ สี่ การขยายความรู้ elaboration เป็นขั้นที่นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปเชื่อมโยงกับสถานการณ์หรือปัญหาใหม่ เพื่อขยายขอบเขตความเข้าใจให้กว้างขึ้น ขั้นนี้คุณครูให้นักเรียนสังเกตคำจากรูปภาพ และให้นักเรียนสะกดคำและอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอ จากการเล่นเกมวงล้อหมุนพร้อมกัน จากนั้นให้นักเรียนทำงานกลุ่มเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอ นอกเหนือจากที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ ทำเป็นแผนผังความคิด ตกแต่งให้สวยงาม สังเกตว่านักเรียนมีความตื่นเต้นและกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมมากๆค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานกลุ่มเสร็จแล้ว ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ว่านักเรียนได้เขียนคำที่ประสมด้วยสระเอ คำว่าอะไรบ้าง พร้อมให้เพื่อนๆกลุ่มที่เหลือตั้งใจฟังเพื่อนนำเสนองานค่ะ ขั้นที่ ห้า การประเมิน evaluation เป็นขั้นการประเมินผลการเรียน มีความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยเพียงใด และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในบริบทอื่นๆ ขั้นนี้คุณครูจะแจกใบงานให้นักเรียน พร้อมอธิบายวิธีการทำ คุณครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้รับหรือได้เรียนรู้ในวันนี้ โดยการให้นักเรียนบอกคำที่ประสมด้วยสระเอ มาคนละหนึ่งคำ คำไหนก็ได้ จากนั้นให้นักเรียนลงมือทำใบงานจนเวลาหมด ถ้าไม่เสร็จนักเรียนสามารถนำกลับไปศึกษาค้นคว้าเอง แล้วนำกลับมาส่งคุณครูในชั่วโมงหน้า ผลที่ได้จากการจัดกิจกรรม คือ นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำและเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอได้ ผ่านเกณฑ์การวัดและประเมินผลจากการทำใบงาน เรื่องสระเอแสนสนุกประสมคำสระเอ พบว่านักเรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไปสามารถทำใบงานได้ถูกต้อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระเอได้ ผ่านเกณฑ์การวัดและประเมินทักษะการอ่านออกเสียง โดยคุณครูได้สังเกตพฤติกรรมการอ่านออกเสียงคำของนักเรียนแต่ละคน โดยดูผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรม ผ่านเกณฑ์ตามที่ตั้งไว้ในระดับดีทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และนักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงาน จากแบบประเมินทักษะการทำงานกลุ่ม มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีส่วนร่วมในการทำงาน แสดงความคิดเห็น และมีความรับผิดชอบ ได้ผลการประเมินในระดับดีทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ในด้านของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนทุกคนมีวินัยใฝ่เรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำงาน ผลการประเมินระดับพอใช้ขึ้นไป ผ่านเกณฑ์ตามที่ตั้งไว้ และในด้านสมรรถนะของผู้เรียน นักเรียนทุกคนมีความสามารถในการสื่อสาร มีความสามารถในการคิด มีความสามารถในการแก้ปัญหา มีผลการประเมินอยู่ในระดับพอใช้ขึ้นไป ผ่านเกณฑ์ตามที่ตั้งไว้ ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรม ได้ตอบจุดประสงค์การเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ